สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ FIFA ของเรานะครับ วันนี้ผมต้องมาเชิญชวนให้ท่านผู้ชมนะครับ มาโหวตให้กับทีมผมเลยเดี๋ยวผมพาไปดูทีมผมก่อนดีกว่านะครับ นี่คือทีมของเรานะครับ ทีมนี้ผมได้มาได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่า ผมได้มาเพราะว่าผมไปทำ FUT Draft มานะครับ แล้วก็เลือกทีมแบบนี้มานะครับ ส่วนทาง EA นะครับ ทาง Official EA เนี่ยเขาก็ทำเปิดโหวตนะครับ และท่านผู้ชมก็โหวตเพื่อจะแลกนักเตะคนหนึ่งของผมเนี่ยออกไปเพื่อเอานักเตะระดับแบบ world class มาอยู่ในทีมเรา เพราะว่าพอเราทำ draft ไปเนี่ยทีมเราก็จะแบบโอเคอาจจะมีนักเตะแบบ world class อย่างเช่นกองเต้อย่างมากินยอสอย่างนี้บ้าง มีเฟอร์ลองเมนดี้อาราบ้าบ้างแต่ มันก็จะมีพวกนักเตะอย่าง ที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ แต่ คุณโหวตให้ผม ผมได้ใคร มันแน่นอนอยู่แล้ว ผมต้องได้คริสเตียโนโรนัลโดเพื่อนผมอยู่แล้วนะครับ ก็ทางบ้านก็โหวตให้ผมได้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับเปลี่ยนทีมนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือผมจะบอกให้ว่าทาง EA เนี่ยเขามีโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มาร่วมโหวตเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นรับ PS5 เลยนะครับ ได้เป็นของคุณเลยนะครับ แถม คุณอาจจะได้รับพวกการ์ด One to Watch พิเศษพิเศษพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาโหวตกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในทีมเราเนี่ยตัวไหนลงมาจะทำให้เคมีเราดีขึ้นนะครับงั้นเรามาดูครับ ถ้าเป็นเมมฟิสเดอปายนะครับลงตรงนี้เนี่ยมันเป็นสโมสรเดียวกับเดมเบเล่ผมว่าได้อยู่นะครับ จริงๆเราเดอปายเป็นกองหน้าอย่างนี้ดีกว่านะ ผมว่าแล้วก็เอา เมนไอ เดมเบเล่ไปเล่นทาง CAM ฝั่งขวานะครับ เพราะจริงๆเขาเป็นปีกขวาอยู่ เราอาจจะยอมเสียเคมีของ โรดิโก้ไปนะครับ แต่เราจะได้เคมีโดมา เพราะถ้าเป็นโรดิโก้เนี่ย โดจะได้แค่ 7 chem เราเอาโดให้มันเต็มที่ไปดีกว่า แล้วซานโชเล่น 3 chem ก็ได้ เพราะว่าถึงยังไงก็ยังเร็วอยู่เนี่ย เราผมให้ดูเนี่ย stat มันจะลดก็จริงแต่คือผมว่าก็ โดยรวมยังดี มันอาจจะไม่ได้เร็วด้วย speed โดยรวมแต่ speed ต้นดีนะครับผมว่าทีมเราอย่างเงี้ยกำลังดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องโหวตนะครับ โหวตให้ผมแต่มันได้แค่คนเดียวนะครับ ก็ลองโหวตดูแล้วกันว่าท่านผู้ชมอยากเอาคนไหนให้ผมนะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นส่วนตัวผมก็อยากได้วาราน แต่วันนี้วารานมันลิงก์กับเรายากนะผมก็เลยคิดว่าเออเราใช้วารานไม่ได้ รามอสภาคนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ จริงๆ ถ้าเอารามอสลงนี่ดีนะแทนมากินยอสเนี่ย แต่มากินยอสเป็นเซนเตอร์ที่เก่งมากอย่างนี้เคมีก็ดีอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามากินยอสแหละท่านผู้ชมโหวตเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอสอนวิธีการโหวตแล้วกันนะครับอ่ะผมคิดว่าคนที่ดีที่สุดที่เราจะเอาเข้ามาอยู่ในทีมเราได้นะ ผมต้องเอา โรดิโก้ลงแทน ซานโชนะครับ ผมว่าดีที่สุดที่ทำให้ทีมเราดีที่สุดตอนนี้ก็คือเมมฟิสเดอร์ปายนะครับ ก็ลองไปโหวตกันได้ แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องโหวตตามผมก็ได้นะ โหวตยังไงก็ได้นะครับ ผมโอเคหมดเลยนะครับ ก็ไปโหวตเอาไม่ว่าจะเป็น Ramos One to Watch ไม่ว่าจะเป็นเดอร์ปาย One to Watch Sancho One to Watch Varane One to Watch หรือว่า Griezmann One to Watch ก็โหวตได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาลองทีมนิดนึงนะครับ ว่าทีมเราเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเราลองเปิดซิงโดหน่อย ท่านผู้ชมอย่าลืมไปโหวตนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมโหวตนะครับ1ใน 5 ของ One to Watch สมมุติคุณโหวตเป็นลามอสและลามอสเป็นนักเตะที่ถูกโหวตมากที่สุดแล้วชนะในการโหวตนะครับทุกคนที่โหวตลามอสจะมีโอกาสได้
Interesting to see how
รามอส One to Watch ไปฟรีๆนะครับส่วนถ้าสมมุติทีมเรานะครับ ได้ที่1ของทวีปนะครับท่านผู้ชมจะได้ทั้งมีโอกาสได้ลุ้นได้รับทั้งทีมของผมไปเลยที่มีทั้งโรนัลโดมีทั้งกองเต้มีทั้งอะไรหมดเลยนะครับ สุดยอดมากอะจริงๆผมอยากให้ท่านผู้ชมได้นะครับแล้วก็ถ้าเราได้ที่1แบบของทุกคนเลยนะคุณจะมีโอกาสได้ PS5 นะครับก็ลองเข้ามาโหวตแล้วกันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับ
For the home side, Rui da Silva begins between the posts.
มา ครับเดมเบเล่จ่ายไปโด ดิ
Marquinhos plays alongside David Alaba in central defence.
โด ไป หลอก หน่อย ไปไม่ผ่านนะครับ
Memphis starts
เฮ้ยผมไม่เคยเล่นมุมกล้องแบบนี้เลยนะก็ดีเหมือนกันนะเราลองเล่นมุมกล้องแบบนี้แล้วกัน
The starting 11 for the Beast FC.
มันเป็นมุมกล้องใหม่เลยเนี่ย
Keylor Navas begins in goal. Nabil Fekir plays with Eden Hazard out wide.
กอง เต้
And up front today is Sergio Aguero.
โอ้โหโดเกือบแล้วเมื่อกี้เราใช้ cancel shot นะครับ ใครเปิดอ่ะโดเปิดโดมามงสิจ๊ะเดอปายเราแล้วกันนะครับ
Who can he pick out?
โอ้มงไม่ได้
Clears it away. Depay gives it a go.
โอ้
Chance maybe.
ตบกลับไป แล้วก็โดโขกนะครับนี่สวยงามมาก
Goal on his debut, no less.
ต้องท่าโดบ้างอ๋อไม่ใช่ท่าโดนี่ท่าใครเนี่ย แต่ผมว่าขนาดทีมเรานี่เคมีที่เราทำไว้มันไม่ได้ดีมากนะตอนนี้ผมก็ว่าโดยรวมถือว่าดีอยู่นะสู้ได้อยู่ เดมเบเล่ตัวเดอะแบกอยู่
Will he play it in?
โอ้โห
Quick thinking to dispossess his opponents.
ไม่น่าเลอะเลยทีนี้
David Neres, long way out.
อะไรอะ
Oh my goodness!
เราต้องเอาจริงซะแล้วนะครับ
It's an outrageous hit. I can't believe he took it on from there, and neither can the goalkeeper.
ดาวิดเนเรส อ๋อไอ้นี่มันเพสเร็ว
Well, I say
But he's made it too early.
well, not covering himself in glory defensively. Depay, can they stop it going in?
โอ้โหเกือบ
And Navas has summoned that. And still a chance.
That needs to change in the second half. Otherwise, it's going to...
อ๋อโกเรากากนี่เอง
You cannot strike them any better than that. Well, that's a well-timed pass. And a really good diving stop.
โกเซฟเหลือเกิน
Well, that's woken up these fans. They haven't had too much to cheer about so far.
Opportunity it is.
เฮ้ยยิงเป็นเข้าเลย
Cristiano Ronaldo. And he's made headway. And pushed away to safety. Alvarez.
โอ้ย
And he was in the right place to intercept. Depay. Clearing the lines, and so it will be a corner now. Can he deliver it with accuracy? Well, no problems defensively. Ronaldo cutting inside here. Ronaldo. And it's still on. Memphis. Well, there's a keeper on song.
โอ้โห เฮีย
Well, how did he stop that? That's just
That's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
โด
Well, any goalkeeper would be disappointed. Clearance. Dembele. Well, it's not going to count. Flag up quickly then.
ล้ำอีก ครบ
Yeah, he was offside by
ก็จบเกมนะครับทีมเราก็แพ้ไป4-1นะครับผมว่าตอนนี้ทีมเราต้องพัฒนาอีกหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโกเนี่ยตัวดีเลยโดนปั่นเข้าหมดนะครับแล้วก็ผมว่าเราต้องมีเคมีที่ดีกว่านี้ก็ลองใช้จุดนี้ไปดูนะครับว่าควรโหวตอันไหนผมบ้างนะครับก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีด้วยนะครับผมจะมาสอนวิธีการโหวตนะครับของ Foot United นะครับวิธีการโหวตนี้ง่ายมากนะครับเราล็อกอินไปที่ footunited.com นะครับ /th/login หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับกดที่ตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้รหัสบัญชี EA นะครับตรงนี้นะครับเราก็ใส่อีเมลของ ID EA เรานะครับแล้วก็ password เราตอนที่เราสมัคร FIFA ไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับนี่คือรอบที่1นะครับเราก็มีโอกาสเลือกได้ว่าเราอยากจะโหวตใครนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรีซมันเซโจรามอสบารานนะครับหรือว่าซันโชแล้วก็เดอปายนะครับก็โหวตให้ได้นะครับว่าคุณอยากจะโหวต คนไหนให้ผมนะครับเข้ามาอยู่ในทีมผมที่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับนี่คือทีมผมนะครับณตอนนี้นะครับคุณคิดว่าทีมผมควรเสริมตรงไหนนะครับก็อยากโหวตคนไหนก็โหวตให้เลยนะครับวิธีการโหวตง่ายมากนะครับคุณก็กดเข้ามาที่ผู้เล่นตัวสำรองตรงนี้นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะผู้เล่นตัวสำรองนะแต่กดตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็คุณก็จะมีบอกเหตุผลกับเรานะครับว่าทำไมคุณอยากโหวตตัวนี้ให้ผมนะครับคุณก็เขียนไปครับเป็นของยาวมากก็ได้นะครับแล้วก็ส่งผลงานมาอย่างนี้นะครับผมเขียนก็ I love สเตฟานมากมากแล้วกันนะนั่นคือเหตุผลนะครับ แล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับนี่นะครับคุณก็คือโหวตเมมฟิสเดอปายมาให้ผมแล้วนะครับนี่คือทีมผมนะครับตอนนี้ ค่าพลังเรา77นะครับเพราะตัวสำรองเราเป็นทองแดงหมดนะครับก็เลือกได้นะครับ ทีมผมตอนนี้ก็จะมีเฟอร์ลองเมนดี้นะครับดังๆ อาราบ้า มาคินยอสนะครับโรดิโก้กองเต้ เอ็งคุงคูคริสเตียโนโรนัลโดที่แฟนบอลโหวตมาให้แล้วนะครับ แล้วก็เดมเบเล่ อย่าลืมเข้ามาโหวตด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็โหวตตัวดีๆให้ผมนะ แล้วมีอีกหลายรอบก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าคุณโหวตนะ แล้วทีมผมเนี่ยได้ที่ 1 ของทวีปเรานะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะ คุณไม่ได้ได้แค่การ์ด One to Watch นะที่คุณโหวตนะ คุณมีโอกาสได้ทั้งทีมผมด้วยนะ มีทั้งเฟอร์ลองเมนดี้ตัวดีนะ มาคินยอส กองเต้ คริสเตียโนโรนัลโด เดอปาย One to Watch ถ้าสมมติคุณโหวตมานะ เดมเบเล่โห นี่รวมราคากันนี่เฟอร์ลองเมนดี้ตัวละแสน มาคินยอสตัวละแสน กองเต้ตัวละ5-6แสน ก็ตีไปละ8แสนละ โดอีกตัวละ1.2 ล้านก็ประมาณ2ล้าน coin เลยนะ คุณก็ลองโหวตดูแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเราได้ที่ 1 ของทวีปเรานะครับ คุณจะมีโอกาสได้รับทีมทั้งทีมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะโหวตแล้วก็โชคดีนะครับ ยิ่งโหวตเยอะเราก็มีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนใครยังไม่ได้ซื้อเกม FIFA 22 ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่า ภาคนี้บางคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ผมจะบอกให้ว่าถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยมาเล่นภาคนี้ผมว่าดี เพราะว่าภาคนี้เขามีการเปลี่ยนระบบ Ultimate Team เยอะมากทำให้คนที่ เล่นเนี่ยสร้างทีมได้เร็ว แล้วก็ราคานักเตะหลายๆ คนระดับแบบสูงๆ ระดับ top tier ระดับ meta เนี่ยราคาไม่แพงนะครับ แล้ว SBC มีการทำให้คุณแบบหาตังค์จากเกมได้ มีแบบคุณสร้างทีมโดยที่คุณเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่น FIFA มาก่อนผมแนะนำให้เล่น เพราะว่าสังคม FIFA เนี่ยคนเล่นกันเยอะ แล้วก็มันมีผมเพื่อนผมเนี่ยที่ผมสนิทกัน 4-5 คนโหยเกินน่า 7-8 คนน่ะรู้จักกันมาจะ 10 ปีแล้วบางทียังไม่เคยเจอหน้ากันเลยคือเล่นเกมกันตลอดนะครับ ก็เป็นสังคมที่ดีผมอยากให้ทุกคนลองมาเล่นนะครับโหมด Ultimate Team คือโหมดโปรดของผมผมชอบมากหลายๆ คนก็ชอบนะครับ แต่มันยังมีโหมดอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Career Mode เล่นเป็นระบบ Manager ไม่ว่าจะเป็น Volta ที่เล่นกันชิลๆกันที่บ้านได้นะครับ แล้วก็มี Pro Club ที่เราเป็นนักเตะคนเดียวที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเล่นกันเป็นทีมบอล 11 คน ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ FIFA 22 ก็ขายอยู่ในราคาผมทิ้งไว้ให้นะครับ มีทั้งแบบเวอร์ชัน PS4 PS5 รวมกันเป็นแพ็กเกจในราคา 3,199 บาทนะครับ มีทั้งแพ็กเกจ PS5 อย่างเดียว 2,199 แล้วก็ 1,899 ในเวอร์ชัน PS4 ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ